ชื่อกลุ่มแม่ขานไหมไทยนางขานเชิดชูค่ะ อยู่บ้านหัวสะพานอำเภอพุทธไทยสงฆ์ตำบลบ้านยางอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ปลูกหมอนเลี้ยงไหมมาค่ะ ปลูกหมอนเลี้ยงไหมแล้วก็ขายเส้นไหมแล้วก็มาทอผ้าหมีผ้าอะไรด้วยอะค่ะ ก็เราก็ดึงหาจุดเด่นผสมประสานก็มีแล้วก็ลายโบราณดั้งเดิมก็มีค่ะ ส่วนมากอะลายดั้งเดิมโบราณจะขายดีกว่าค่ะ แม่ก็มีผ้ามัดหมี่ผ้าไหมมัดหมี่แล้วก็บุรีรัมย์เราก็คือเน้นผ้าเอกลักษณ์บุรีรัมย์ผ้าซิ่นตีนแดงค่ะ เราต้องเน้นลายของพวกเราเองอะค่ะ เอกลักษณ์ของเราเอง อย่างลายโบราณลายบันไดสวรรค์ แล้วก็ลายนางเอกลายที่เราเคยทำชนะเลิศอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาของเก่าลายหมีลวดลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาผสมประสานเอาอะค่ะ ผสมประสานของโบราณนะคะ ได้ตานกยูงนกยูงเงิน แล้วก็ได้นกยูงทองอะค่ะ ผ่านทุกนกยูงแล้วค่ะ สินค้าขายดีจะมันจะช่วงปีใหม่อะค่ะ หลังออกพรรษาไปก็คือขายดีอะค่ะ ผลิตไม่ทัน ของแม่จะมีทางไลน์ลูกค้าประจำแล้วก็มี Facebook อะไรนะคะ จากของแม่จะขึ้นไลน์ที่ว่าผ้าไหมสวยบุรีรัมย์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้คือ 0802370107 ค่ะ ก็พัฒนาไม่สิ้นสุดนะคะ เราตั้งใจทำค่ะ ตัวไหนเราบกพร่องตัวไหนเราก็ต้องเอามาแก้ไขใช่ไหมคะ สีเนี้ยมันชอบตกอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาวัฒนกรรมมาทำแบบไหนถึงจะสีจะไม่ตก จะได้ประทับใจลูกค้าแบบ